สวัสดีครับทุกคนคือผมอะ รีวิว Bullet ไปใช่ไหมแต่ผมจะ เอา Bullet ไปป่วนใน rank ครับ คือเนี่ย ผมขอ เนี่ยโอเค คือ Bullet เนี่ย ผมได้มาแล้วแล้วผมถ่ายรีวิวไปแล้วใช่ไหม และเสร็จแล้ว ผมไปรีดีได้มาอีกตัวหนึ่งคลิปที่แล้วใครยังไม่ดูมั่ง ตัดภาพไปดู ก็ แค่นี้ครับคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้เนี้ย แต่ เรายังไม่ทำอะไรนะเราจะไปป่วนในเซิร์ฟก่อน จะไปป่วนกันดูนะครับว่า พวกคนใน rank C ลบเนี่ย เขาจะปวดหัวกับ Bullet กันมากแค่ไหนครับจะมาดูว่าค่า KO ผมจะ kill ไปสักแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่มาแล้วครับพี่น้องพูดแป๊บเดียวมาเลย อาราปัตตาสเตจ อันนี้คนจริงครับ พวกนี้บอทนะนี่ก็บอทบอทบอท ผมจะมาแกล้งคนจริงกันดู ให้คนจริงมันรู้ ว่า Bullet มันโหดแค่ไหนเวล60ไม่สิเวล20เต็ม60นี่ไม่พอ เงินไม่พอ อันแน่ไม่ใส่เหรียญด้วยครับพี่น้อง ตีแรงมาก Bullet นะบอกเลย เตรียมตัวเลยพวกบอทมา อุ้ย Bullet วิ่งเช้า วิ่งท่าเดียวผมอะท่าเนี้ยใช่จำได้ ดึงมันไปกิน แชงคูดเหรอแชงคูดเหรอโอ้โหแชงคูดแม่งแรง ไปแรงที่อื่นดึงมัด เอาเข้าไปหนึ่งมัด ตึบ อะไรฟะเนี่ย คืออะไรครับฮัลโหลเก็บไปหนึ่งศพแล้ว นี่เพื่อนเขาต้องใช้ เอนจูโรดิ กรงเล็บมังกรอาคีอ่ะ เองก็ไปใช้กระจกไฟทำไม ดึงไปหนึ่งมัด เต็มเต็ม คือ skill เนี่ยผมอัพแค่ skill 2เป็นเวล2นะผมเป็น ID เริ่มต้น ไม่มีอะไรมากครับ skill แรกเป็นเวล1นะก็เลยจะเบาๆนิดหน่อย จบชีวิตวีวีไปแล้ว มานิโคโรบิน สายมาเถอะครับ อ้าว ได้บูทของทีมพี่ตีแรงขึ้น เอาดิครับ มาดิครับ อีแชงแม่งมา ผมได้บูททีมแล้วนะพี่ 3,000 เอาเข้าไป เป็นไง เป็นไงอ่ะ มาลองดีอ่ะ มาลองดี ชอบลองของครับ ไอ้พวกบอทเนี่ย โบ้ไฟก็รู้เนาะ เอ้ย มีคนมาโบ้ไฟ มีคนมา มีคนมา กระเจียวลูฟี่ หนึ่งหมัด เอาไปกิน โอเค เออดิ นี่ เอนจูโร โชว์แล้ว ไป โบไฟ ไปดิ เออ ไปดึงธงเลยเพื่อน โอเค ฉันเพิ่มแอคแท็กกับเพิ่มวิ่งเร็ว เร็ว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  ดึงเร็วเร็ว โอเคครับ มาทำอะไร ลูฟี่ ไม่รู้จักพี่อีกแล้ว ตึ๊บ โอ๊ย โอ๊ย ต่อยแชงไม่เข้าเลย คืออะไรครับ ฮัลโหล โคตรเบาเลย โกมุโกมุโนพิสตอลเมื่อกี้เนี่ย อะไร อะไร ทำอะไร ลูฟี่ ทำอะไร นี่จะแพ้ว่ะ เฮ้ย แพ้ไม่ได้ เฮ้ย แพ้ไม่ได้นะ เฮ้ย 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 1-4 อะ ไปดึงธงแป๊บนะ ดึงธงกลางดิวะ ธงกลางอะ โหย แพ้ 1-4 อะ ดึง โอเค ดึงทันครับ ลูฟี่ดึงทัน 6,000 นะครับ 6,500 ครับพี่น้อง กดไลค์โบไฟหน่อย เป็นเพื่อนกัน เพื่อนมนุษย์ นี่ได้มา 3 กล่องครับพี่น้อง จึ๊บ แรงอัปเกรดแล้ว เป็น C โอเคครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งครับ เขาบอกว่าเดือนหน้าจะเข้าคือทาชิงิกับฮีน่านะครับ เป็นทหารเรือผู้หญิง ไปดูดีกว่า เดี๋ยววันนี้เที่ยงผมจะถูกเลยแรงไปอยู่ S บวกนะครับ ซึ่งมันแย่มากๆ อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็ error งงเลย error เฉย ไปดูเลย พี่เบิ้มนะครับผมชื่อพี่เบิ้ม นี่ขึ้นหน้าผมด้วยอ่านไม่ทันว่ะ มาแล้ว บอททั้งนั้นเลยแน่ๆไหนดูกันดีกว่า What the hell ไม่ใช่บอทฟังผมไม่ใช่บอทผมจำชื่อบอทได้ฝั่งนี้อันนี้ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทไม่ใช่คนจริงหมดแล้วครับไม่ใช่บอทแล้ว คือมันหยามผมกันมากเลยเอา Bullet มาเล่นน่ะ คือพี่ก็มีอูมัน3ตัวเลย ฝั่งนู้นกลัวขี้หดตดหายพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มี มาอุ๊ยแม่งใส่เหรียญว่ะเวรกรรมแม่งใส่เหรียญ แม่งใส่เหรียญใครรู้จักวงบอยแบนด์วงใหม่ไหมครับ สามพลเอกอาไคนุอาโอคิคิซารุวงบอยแบนด์วงใหม่สายโหด นี่ล้อเล่นนะนี่ตั้งขึ้นมาเล่นๆเอง ไม่รู้ผมดึงธงก่อนเอาวิ่งหนีผมอีก จริงๆ เดี๋ยวโดนสักหมัดโอ้ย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  โอ้ย พี่มาแล้วหนึ่งหมัดเต็มๆโอเคต่อยไปหนึ่งหมัด KO man KO เขาไม่ใช่โอเค ไม่คือผมไม่โอเคแต่ผม KO ไอซาโบนะไอซาโบ เวล70เวรกรรมเหลือเกินบลุกไปบุ๊ก ไปฆ่ามันสิบลุก ขอแค่ดึงธงให้ทันก็พอครับไม่ต้องฆ่าใครหรอก มาไอโบ้นี่ เดินผ่านแล้วก็ฟันชับ130เข้าไปเต็มๆครับบุ๊กผมไม่ได้อัพ skill อะ เอ้า โอเค thank you พี่ดึงธงก่อนนะ โอ้โหดึงยากเชียวบุ๊กถ้าดึงนี่ แบบมันแน่นมากเหรอ ป่ะ run away ฟูจิโทระคุณก็ปล่อยอุกกาบาตทำไมตรงนี้ฟ้า เดี๋ยวผมจะเล่นดนตรีให้ดูนะครับเงียบโอ้ยชนะแต่ว่าล้ม ดีมากทุกคนเล่นได้ดีกันมากเลย กดไลค์เขาหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่า ไอ้ Bullet พวกเนี้ย เขาไอ้นี่กันหรือเปล่าเขาเวลอะไรกันนะครับ เวล60ว่ะ เลเวล60และดูผม เวล20เวนกับ นี่ เวล11หนักกว่าผมอีก โอ้โหซิกคอนซิทีฟแล้ววะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปแล้วครับ